สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมาแชร์ทริคนะคะในการอาบน้ำนกสองตัวที่บ้านของเมย์นะคะ ว่าเมย์ทำยังไงเนาะ
เดี๋ยวเราจะลองเปิดน้ำดูนะคะ แล้วเราจะมีอาการอะไรบางอย่างของนก
ก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ ไม่ใช่นกทุกตัวจะชอบอาบน้ำเสมอไปนะคะ อย่างเกรเนี่ยจะเป็นนกที่กลัวน้ำมากๆนะคะ ทุกครั้งที่เมย์เปิดน้ำเขาจะหนีเข้าไปในซอกนี้ค่ะ หรือไม่ก็บินหนีไปเลยค่ะ ส่วนแอชลีย์ก็เฉยๆค่ะ แบบยังไงก็ได้อะไรอย่างงี้ แต่ด้วยความที่นกอยู่ด้วยกันพฤติกรรมก็อาจจะมีการลอกเลียนแบบกันนะคะ ต้องระวังด้วยคำถามที่เมย์เจอบ่อยนะคะ
คำ
ก็คือเริ่มอาบน้ำนกได้เมื่อไหร่คะ อันนี้ต้องลองสังเกตนกแต่ละตัวแต่ละชนิดดูนะคะ ประมาณเดือนกว่าๆถึงสองเดือนขนเขาก็จะเริ่มขึ้นเต็มสามารถอาบน้ำได้แล้วค่ะ แล้วอาการมันเป็นยังไงเหรอคะ ก็จะเหมือนนกอยากกินน้ำนะคะ บางทีเขาก็จะมาตรงที่ถ้วยน้ำนะคะ แต่ว่าไม่ได้กินน้ำนะ ก็เหมือนแบบจะสะบัดหัวแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอาการที่เขาแบบร้อนนะคะ อยากที่จะเล่นน้ำนั่นเอง ก็ลองรองน้ำภาชนะให้ใหญ่ขึ้นค่ะ อันนี้เมย์ก็เอ่อรองแล้วก็ไปใส่ในกรงเขานะคะ ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเขาทำหน้าส่ายหัวแบบนี้ก็คือแบบอยากให้น้ำมันโดนหน้าโดนตัวนั่นเองนะคะ เมย์ก็เลยเปลี่ยนภาชนะให้ใหญ่ขึ้นค่ะ อันนี้ก็แบบเอากะละมังมานะคะ รองน้ำแบบไม่ต้องสูงมากนะคะ แบบประมาณแบบครึ่งขาเขาอะไรเงี้ย ก็จะมีอาการแบบย่อตัวลงนะคะ ให้ตัวแบบเตี้ยๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะสะบัดหน้าสะบัดหัวนะคะ แต่ถ้านกกลัวน้ำบินหนีเราจะทำยังไงล่ะคะ เมย์ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าใช้ความอดทนนิดนึงนะคะ ก็อาจจะเอามือของเรานะคะ ไปแตะๆที่น้ำนะคะ แล้วก็ทำให้เขาดูให้เขาเห็นไปก่อนนะคะ อาจจะต้องใช้ความอดทนความพยายามหลายวันกันนิดนึงนะคะ หรือไม่ก็ลองดูอากาศวันนั้นค่ะ ถ้าเกิดหนาวเขาก็จะไม่อาบน้ำเหมือนกันนะคะ เขาก็จะมีการสะบัดหัวแล้วก็เหมือนจะเอียงตัวนะคะ เอาปีกสองข้างนะคะ ให้โดนน้ำอะไรประมาณนี้ ตอนแรกก็คิดว่าชีอาบน้ำอย่างนี้ได้อย่างเดียวนะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ ก็คือเอาฝักบัวนะคะ ที่น้ำค่อนข้างออกเบาๆกระจายกระจายนะคะ วางไว้แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เขาก็จะเข้ามาเล่นน้ำเองเลยค่ะ จัดการอาบน้ำเองแบบนี้เลยนะคะ แล้วเมย์จะบอกว่าแอชลีย์เป็นนกที่ชอบอาบน้ำมากค่ะทุกคน ก็คือแดดอ่อนๆตอนเช้านะคะ แล้วเมย์ก็วางฝักบัวให้เขาแบบนี้ก็คือจะอาบน้ำเองทุกวันเลยค่ะ แต่ไม่ว่าจริงๆแล้วอาบน้ำอาทิตย์ละหนึ่งวันก็เพียงพอสำหรับนกแล้วนะคะ เพราะนกก็จริงๆทำความสะอาดตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่ด้วยความที่สิงคโปร์อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ เมย์ว่าแอชลีย์ก็เลยมีอาการแบบนี้นะคะ เมย์ก็ปล่อยเขาค่ะทุกคน ส่วนอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แต่ก่อนเมย์เคยเอาไดร์เป่าผมมาเป่าเขานะคะ แต่ว่าอันนี้ห้ามทำเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผิวนะคะของนกเนี่ยขนอะไรเอยเนี่ยแห้งนะคะ แล้วก็จะขึ้นไม่เต็มที่ ก็คือวิธีที่ดีที่สุดก็คือให้ตากแดดอ่อนๆแห้งตามธรรมชาตินะคะ ส่วนเจ้าเกรนกขี้กลัวน้ำของเมย์จะทำยังไงนะคะ เมย์ก็ใช้เวลานานมากๆนะคะ หลายเดือนเลยทีเดียวนะคะ กว่าจะยอมลงมาอยู่บนพื้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝักบัวไกลมากๆค่ะ ถ้าเกิดสังเกตได้นะคะ เมย์ก็มีการขยับฝักบัวเอามือช่วยอะไรต่างๆนะคะ ก็นกแต่ละตัวนะคะ ก็จะมีอารมณ์มีความรู้สึกชอบไม่ชอบนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับนกเลยนะคะ วันนี้อากาศมันอาจจะร้อนจริงๆนะคะ เจ้าเกรถึงได้ยอมอาบน้ำให้เมย์ดูแบบนี้ค่ะทุกคน คือเป็นอะไรโมเมนต์ที่หายากมากนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่เมย์เปิดน้ำเขาก็จะบินหนีเหมือนต้นคลิปอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ก็คืออย่าบังคับนั่นเองนะคะ เราก็ต้องค่อยๆนะคะ แบบค่อยๆประหลอกเขาทีละนิดทีละนิดนะคะ จนวันหนึ่งเขาก็ยอมเองนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยอมเต็มที่นะคะ ก็แป๊บเดียวเท่านั้นเอง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะ ไว้คราวหน้าเมย์จะพาเจ้านกๆของเมย์ไปทำอะไรที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ